เจอกันอีกแล้วสินะเซิร์ฟเวอร์567ที่เรารัก มีเหรอ เต๋าเชจะไม่ลง ไปดู กัน ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์567นะครับทุกคนที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะทุกคนดูฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะ <laughs> คือผมไม่สบายผมเข้าโรงพยาบาลมานะทุกคนนะก็ตอนนี้ก็ยังไม่หายดีนะครับผมแต่ก็ จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูทุกคนนะแล้วก็วันนี้มีเกมใหม่เปิดนะผมเป็นเกม Black Clover M นะครับผมก็จะไปลงเกมนั้นนะครับผมแต่ส่วนเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะจะไปลงเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ต้อง ดูกันไปก่อนนะทุกคนนะคืออาจไอเซิร์ฟเวอร์แรกที่เล่นนะอาจจะเล่นมั่วๆซั่วๆกันนะครับผมแต่อาจจะหาเซิร์ฟเวอร์ที่แบบว่าเราเล่นเป็นแล้วไปลงเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักจริงๆนะครับผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์จากเกมนั้นทุกคนนะก็ตามนั้นเลยครับทุกคน มาตอนนี้อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์57ตลอดไปครับทุกคนนะเป็น ID ของจานน็อตครับผมซึ่งจานน็อตได้ให้ ID นี้ผมมาเล่นนะทุกคนนะคือจานน็อตเติมอย่างเดียวให้ผมเล่นอย่างเดียวนะคือ ID นี้ผมจะเล่นแบบว่า full time ให้จานน็อตเลยนะครับผม ขออภัยทุกคน คือมันสำลักนะทุกคนนะ คือ ID นี้ผมจะเล่นแบบ full time ให้จานน็อตเลยนะครับผมก็คือจานน็อตจะเติมแค่อย่างเดียวทุกคนนะจะไม่เหมือนตัวเซิร์ฟเวอร์55นะที่จานน็อตจะเป็นคนเล่นเองนะครับผม มาดูที่ดับพลังทุกคนนะที่ดับพลังผมดันมาประมาณ 215,221 ครับผมตอนนี้ทุกคนนะอันดับพลังอยู่ที่2นะผมส่วนผ่านด่านอยู่ที่46ครับผมตัวคอนสุดเก่งอยู่ที่3ครับผมแล้วก็กิวที่แบบ24ทุกคนนะใครอยากเข้ากิวโนอีหรือนีโอของเราก็สามารถสมัครกันมาได้ครับผมก็จะเล่นกันยาวยาวๆทุกคนนะ ก็คือเซิร์ฟเวอร์57ก็คือเล่นยาวๆนะครับผมซึ่งตอนนี้จานน็อตมาดูที่โบนัสการเติมเงินก่อนละกัน ก็ประมาณ 5,000 บาทแล้วผมจานน็อตนะทุกคนนะก็ไม่รู้จะจัด G4 หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมใครอยากเข้าคิวเราก็สามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับผมนะก็ผมเพิ่งได้มาเล่น ID จานน็อตประมาณ2วันนะทุกคนนะก็นอกนั้นจานน็อตเป็นคนเล่นนะผมเพิ่งมาเล่น2วันนะก็ดันพลังขึ้นมาที่2แล้วผมจานน็อตฝากฝังไว้ให้ผมเป็นที่1นะทุกคนนะผมก็จะพยายามครับผมทุกคนนะผมจะพยายามขึ้นเป็นที่1ให้ได้ผมของเซิร์ฟเวอร์567ตลอดไปนะทุกคนนะ ที่ตัวละครผมตัวละครตอนนี้ก็เป็นฟูบุกิครับผมเป็นฟูบุกิ
私がいないとダメね。
SR ครับผม4ดาวครับผมแล้วก็ยุงครับผมร่าง2 2ดาวผมแล้วก็โซนิกครับผมวันนี้มีแจกโซนิกยกเซิร์ฟทุกคนนะโซนิกเป็น3ดาวผมแล้วก็ราชาใต้ดินเป็น3ดาวผมแล้วก็หน้ากากหวาน4ดาวผมแล้วก็ดรจีนัส3ดาวนะครับผมตอนนี้ทุกคนนะในทีมนะดูของกันทุกคน
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやって。
ของก็ไอเทมเฉพาะนะเป็นไอเทมเฉพาะตามนี้อัพเป็น3ดาวทุกคนนะแต่ผมยังขาดหลายอย่างนะผมไอเทมเฉพาะเป็น2ดาวนะครับผมแล้วก็ของมันประมาณนี้ทุกคนนะดูกันไป
私がいないとダメね。
นี่ครับผมสวยๆอ่ะของทองก็เกลือครับผม
この俺にでかい態度さえ
เกลือทุกเซิร์ฟจริงทุกคนของทองดูไปครับผมประมาณนี้นี่สวยๆทุกคน โอเคเป็นประมาณนี้
กำลังมองหาเว็บสุ่มรหัสเกมหรือเว็บซื้อรหัสเกมอยู่ใช่ไหมคุณเองมาถูกทางแล้วน้อง กดเข้าที่เริ่มต้นใช้งานวันนี้พี่ขอเสนอเว็บ TCS Shop หรือเต่าเช Shop ในเว็บนะครับผมมีทั้ง ID ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุด หรือจะเป็น ID ที่พร้อมเล่นนะน้องๆนะหรือจะเป็นกล่องสุ่มนะครับผมมีแบบมากมายทุกคนนะมาดูที่กล่องสุ่มก่อนเลยกล่องสุ่มตอนนี้พี่ลงเป็นกล่องสุ่ม ID สายเติมนะ 20,000 บาทในยอดเติมนะน้องๆนะกล่องสุ่มแค่กล่องละ10 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือจะเป็นกล่องสุ่มแพลตินัมนะครับผมของรางวัลก็ประมาณนี้ทุกคนนะหรือจะเป็นกล่องสุ่มโกของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับผมหรือสำหรับใครอยากได้ ID เลยก็ไปดูที่ ID สุดเทพนะทุกคนนะนี่ ID สุดเทพเพิ่งลงไปแบบสวยๆทุกคนนะก็สามารถไปจัดกันได้นะครับผมและใครอยากได้โค้ดฟรีก็สามารถทักมาที่กดที่ช่องทางการติดต่อนะแล้วมันก็เด้งมาที่ Facebook พี่แล้วเอาโค้ดฟรีไปกรอกตรงที่กรอกโค้ดนะครับผมนะโค้ดฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับผมขอฝากเว็บพี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพวกเองด้วยนะครับผมก่อนสุ่มคิดดูดีก่อนนะน้องนะเพราะเว็บพี่มันมีเกลือนะครับผมไปนะชื่อ
ทุกคนแล้วก็มาดูที่เฮาส์ว่าผมอัพอะไรไปบ้างนะตอนนี้วันนี้ต้องจบที่เวลประมาณ46นะทุกคนนะ47ไม่น่าได้นะสำหรับผมนะ ก็นี่ครับผมอัพไปประมาณนี้ทุกคนนะอันนี้อัพได้นะเดี๋ยวผมอัพเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอเราจะอัพตามเงื่อนไขไปก่อนนะผม อันนี้3ดาว3ตัว3ดาว3ตัวคือเงินเรามันขาดเลยตอนเนี้ย เงินเราค่อนข้างขาดเยอะ <laughs> หลักๆกันทุกคนเงินเรามันขาดเยอะนะ ถ้าอัพไปก่อน อัพไปก่อนทุกคนพลังมันขึ้นไปอีกนะ โอเค แล้วก็ตั๋วดำเข้ามานะผมอย่าลืมไปซื้อกันนะครับผมตั๋วดำนะทุกคนนะ ปึ๊บ ผมก็เพชรไปซื้อตั๋วดำเป็นบางส่วนแล้วนะครับผม ฟึบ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 โอเค เงินหมดอัพไม่ได้ละเงินหมดแล้วทุกคน เงินหมดเกลี้ยง คลังเงินหมดแล้วครับผม คลังเงินหมดแล้วทุกคนตอนนี้อัพอะไรไม่ได้ทุกคนนะมาดูกันที่นี่ครับผม ฝึกฝนครับผมตอนนี้ก็ลงยิงขั้นต้นอยู่ที่ 46% นะครับผมก็ส่วนฝึกฝนก็ figure ปลดไปถึงกลุ่มที่4ทุกคนนะอัพประมาณนี้ทุกคนนะยังไม่อัพอะไรมากครับผมเพราะว่าเงินไม่มีครับผม เงินหมดครับผมเงินเหลือ 16,000 กันทุกคนนะ เงินเหลือ 16,000 อันนี้รับไป หมาผมหน้ากากหวาเวฟูบุกิก็ต้องฟูบุกิอยู่แล้วปะ โอเค รับไปทุกคน quest เสร็จก็รับครับผมโอเคเอ้ยอันนี้ได้อัพน่าจะอัพได้อีกทีนึง น่าอัพได้อีกทีนึงทุกคนเงินมาละ เงินมาละปึ๊บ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  โอเคอัพไป พลังขึ้นอีกประมาณเท่าไหร่ 1,200 โอเค 1,200 ไม่น่าเกลียดครับผมอันนี้เราทำเพิ่มได้อีกใช่ไหมเนี่ย โอ้ยทำเพิ่มได้อีกครับผมสวยเลย สวยเลยอย่างนี้ อัพเวลทำเพิ่มได้อีกครับผมสวย ไปอัพข้างนอกหน่อยละกันอันนี้อัพให้ตัวอะไรดีนี่ผม เวล 3S ไปเลย โอเค เปิดไป เปิดไปทุกคนมาไปเปิดนี่กันนะผม ไอเขาเรียกว่าอะไรว่ามีเบาะแสผมไปเปิดเบาะแสทุกคน ก็คือมันติดปัญหาตรงเงินมันหมดนะทุกคนนะคือดันพลังเพิ่มไม่ได้ที่หนึ่งก็โหดเกิน330,000นะทุกคน ที่หนึ่งมีปู่บอมนี่น่าจะเติมทะลุ 15,000นะครับผมบอกกันนะว่าที่หนึ่งน่าจะเติมทะลุไป 15,000 บาทแล้วนะครับผม 15,000 บาทบวกๆกันนะ ส่วนที่1นะทุกคนนะถ้ามีปู่บอมนะได้เป็นปู่บอมคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์567นะครับผมตอนแรกคิดว่า567 จะมีคน
趣味でヒーローをやっているお茶。
bug กว่านี้นะทุกคนนะ น่าจะมีคน bug หลายคนนะแต่เหมือนจะมีแค่คนเดียวนะตอนนี้นะครับผมจากเซิร์ฟเวอร์567นะที่ bug นะ แล้วก็อีกคนนึงก็น่าจะเป็นจานน็อตนี่แหละครับผมแล้วก็น้องบาสนะน้องบาสเอ็กของเราแล้วทุกคนนะเขาน่าจะเติมยัด bug อะ บาสเอ็กก็อยู่ที่3นะครับผม เดี๋ยวจะไปดึงบาสเข้ากิวดีกว่าทุกคนเดี๋ยวไปดึงบาสเข้ากิวดีกว่า ไปบังคับมาเข้ากิวเรา <laughs> บอกเหงาว่ะน้องชาย มาอยู่ด้วยกับพี่หน่อย เดี๋ยวไปคุยกับบาสหลังไมค์ครับผมโอเค อัพไป ตรงนี้อัพไปอีก ฟึบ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 โอ้โหไม่พอทุกคนเงินหมดเกลี้ยง คลังสินค้าหมดเลยครับผม อันนี้ แล้วก็นี้มีอัปเดตกิจกรรมมาทุกคนนะมาดูกันกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์57ก็มีบิงโก้ผมแล้วก็เป็นกิจกรรมมอบชิ้นส่วนตัวละครแล้วผมก็ทำตามที่มันกำหนดนะทุกคนนะก็จะได้ประมาณนี้นะผมก็ไม่ได้ทำนะ อันนี้ก็เป็นแลบวิจัยครับผมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมลาประลองนะทุกคนนะ rank silver นะครับผมซึ่ง rank gold จะมาพรุ่งนี้ทุกคนนะ แล้วก็ตรงนี้ก็รับ costume กันไปครับผม เงื่อนไขก็ตามนี้ทุกคนนะต้องเติมนะครับผมต้องเติมเงินนะทุกคนนะถึงจะได้รับเงื่อนไขนะผมใช้จ่ายนะคืบหน้านะ แล้วก็ตอนนี้จะเราเปิดไปทั้งหมด15 roll ครับผมรอนี้เราจะมาเปิดอีก5 roll ทุกคนนะให้ทุกคนได้ดูกันนะ กิจกรรมเป็นประมาณนี้ทุกคนแล้วก็มีกิจกรรมเขาวงกตครับผมนี่กิจกรรมเขาวงกตมาดูกัน กิจกรรมเขาวงกตก็เล่นง่ายๆทุกคนเล่นไม่ยากครับผม ก็แจกของนะครับผมนี่รับไปฟลิป โอเคตาวุธ2อัน กิจกรรมเขาวงกตเล่นไม่ยากทุกคน แจกของครับผมแจกของค่อนข้างเยอะนะอันนี้เราซัดไปเลยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่จะดองกระป๋องม่วงไว้รอกิจกรรมต้นเดือนนะนี่ผมบอกไว้เลยนะทุกคนนะว่าไม่ต้องดองนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมต้นเดือนมันไม่มานะผมมันมากลางเดือนหน้านะผมอันนี้ก็คือเราได้ไปถาม GM One Punch Man มาแล้วผมขึ้นรูปไปดูนี่ผมเราได้ทำการ research ถาม GM One Punch Man แล้วผมว่ากิจกรรมมันไม่มานะผมสำหรับกิจกรรมต้นเดือนนะทุกคนนะก็ไม่ต้องดองกระป๋องม่วงกันนะครับผมมา เข้าสู่ไฮไลท์หลักสำคัญแหละ เอาจริงตอนนี้ตั๋วม่วงอ่ะเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกนะทุกคนนะตั๋วม่วงผมขายอีก10ใบนะอีก10ใบผมอยากได้เป็นเจ้าเกโรเกโร่นะผมอีก10ใบทุกคนนะก็เดี๋ยวได้เป็นเจ้าเกโรเกโร่ที่เอามาทำตัวเป็นคอทุกคนนะก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะก็ต้องรอดูกันไปครับผมแต่มา50ใบนี้ถ้า50ใบนี้ออกเกโรเกโร่ก็ถือว่าดีครับผมมา เปิดไปก่อนเลย10ใบแรกครับผมบึ๊บ มาดิ มาดิมาดิ
俺の街に落ちてんじゃ
50 ใบมันต้องมีทองมาแล้วบ้า มันต้องมีทองมาแล้วว่า ล่าสุดที่เพิ่งเปิดไปได้ซอมบี้แมนนะครับผมก็ไม่ได้ใช้ทุกคนนะ ไม่ได้ใช้ในทีมผมแม่งเอ้ยทุกคน บูไฟทุกคน ไปผม roll ที่2 roll ที่2ครับผม
俺の街に落ちてんじゃ
roll ที่ 2โอชิชะเค ต่อยอุกกาบาตเป็นประกายแสงสีทองเถอะ โคตรเกลือทุกคนสีม่วงครับผม ไปเปิดที่3ผม roll ที่3ขอประกายแสงสีทองแล้วมอบเกโรสเกโรมาให้ ID นี้ซะเถอะ GM กดข้าม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ จีนอต กูขอเกโรเกโรเฮ้ย roll ที่4ทุกคนเฮ้ย4 roll ทองไม่มาเลยอ่ะทุกคน โอชิสตะเค บึ๊บโอ้กอริลลาไซบอก อ่ะ roll ที่5ให้ข้าวหอมเปิดดีกว่าทุกคน roll สุดท้าย
เอาอะไรอ่ะ
เอาเกโรสเกโร โอ้โห โอชิสตะเคขอสีทองก่อนสีทองชื่นใจเลย สีทองมาชื่นใจ โอ้ย5 roll ไม่มีทองทุกคน very good bro แม่ง โอ้ย what the fuck guys แม่งอะไรวะเนี่ยทุกคน โอ้อันนี้เอาอะไรอ่ะเอา tank top มาแล้วกัน เอามาปลด figure ทุกคนจริงๆ ไม่จะเลือกอะไรวะราชาใต้ดินเหรอเอามาทำ up ดาวดีป่าวะ เอามาขึ้น6 6 4ดาวดีไหมวะราชาใต้ดินขาด มันใช้ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ12 5 60เราได้อีก40เราขาดอีก10เศษ เอาราชาใต้ดินมาขึ้นเอาราชาใต้ดินมาเราจะทำราชาใต้ดินด้วยวะ
私がいないとダメね。
อันนี้มาคิดไว้ก่อนนะอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันยังไม่เลือกนะทุกคนนะไม่รู้จะเลือกอะไรนะทุกคนไปดูกันดิเขาว่าใครทักเรามาบ้างนะว่าอยากซัดกับเรานะโอ้โหอันนี้ขอเข้ากิวหน่อยครับ <laughs> นี่อยากโดนเต่าเชตบไหมนี่บาสเอ็กนะซัดกับบาสเอ็กเลยป่ะเอาซัดกับบาสเอ็กเลยป่ะโอ้มีเกวินด้วยว่ะทุกคนอันนี้ต้องขอเปลี่ยนเต็มที PVP นิดนึงนะผมที PVP นะเราจะใช้เป็นคอจากพระเด็กครับผมแล้วก็ใช้เป็นมูเมงไรเดอร์ครับผมแทนหน้ากากหวานนะผมมาดูกันเลยละกัน เฮ้ยเราเอาหาตัวไปรับส้นตีนนี่ดีกว่า นี่แหละนี่แหละนี่แหละสวยสุดละมา ลุยเลยละกันกับบาสเอ็กครับผมไม่รู้จะไหวหรือเปล่าทุกคนนะกันน้องบาสน้องบาสแม่งจัดเต็มอ่ะทุกคนมีฟูบุกิมีโอ้โห แล้วไวกว่าเราด้วยทุกคนโอ้โหจังหวะนี้ไม่น่าจะไหวว่าทุกคนเกวินไล่เตะครับผมแล้วก็จัสติสแคสให้กับเรียบร้อยผมว่าทรงนี้ไม่น่าไหวทุกคนนะแต่จัสติสแคสเราเหมือนกันนะผมต้องดูว่าใครไวกว่าผมแล้วฝังสี่เงาไปตรงนี้ติดไม่ย่อท้อผมอ้าว เอายังไงเฮ้ยเราไวกว่าทุกคนแล้วโอ้โหยุงปาดไว้ผมช็อตนี้เฮ้ยแล้วฟูบุกิเราไม่ได้ออกเนี่ยเอ้ยได้ออกอยู่ทุกคน ได้ออกครับผมแล้วฟลูบุกิคลั่ง ยังฟูบุกิของบาเซ่ยังยืนได้อยู่ผมแล้วฟูบุกิคลั่งของบาเซ่คืนกลับมาโอ้โห บอกเลยทุกคนโคตรเจ็บโอ้โห เจ็บจัดๆจริงๆครับผมใช้เป็นคอซอมบี้แมนนะสำหรับน้องบาสนะทุกคนนะโอ้โห stun สองสยองขวัญอย่างนี้ไม่ไหวครับผมกดข้ามไปทุกคนไม่ไหวกับบาสเอ็กว่าบาสเอ็กมันใช้เป็นคอซอมบี้แมนนะ ซึ่งซอมบี้แมนผมก็มีนะหรือเราจะใช้เป็นคอซอมบี้แมนสู้ดีกว่าทุกคน ถ้าคอซอมบี้แมนสู้จะไหวปะวะ ไม่แน่ใจเลย ผมขอดูนะ คอซอมบี้แมนขาดสายอาวุธโอเคสายอาวุธเราใส่ไป ไม่มีกาลงกาโล่อะไรพวกนี้ไงผมเลยไม่อยากจะเล่นคอซอมบี้แมนนะ มันคือมันไม่ครบคอทุกคนหลักๆอ่ะทีมมันไม่อำนวยอ่ะ ก็เลยไม่เล่นคอซอมบี้แมนดีกว่าเอาไปคอเนี่ยทุกคน มาบาสมันโหดเกินบาสมันตึงไปผมบอกแล้วบาสมันตึงเกินนะทุกคนนะไหนขอเดลนะ เนี่ยเดลจัดไปดิจัดไปดิเดลนะ เจอกับเดลเดี๋ยวผมหมาผมเจอกับเดลทุกคน Justice Cash มาก่อนนะผมแล้วก็ฝังสี่เงาของเดลซัดคืนมาผมยังไงผมฝังสี่เงาของเราซัดคืนกับไอ้ผมติด critical ผมแล้วก็มีลูกไฟเล่นต่อติดคีอีกตัวผมยุงปาดไปผมจังหวะนี้แล้วก็จิงโจ้ ช็อตนี้ครับผมแล้วก็ฟรูกีกลังเรียบร้อยผม ใส่เดลครับผมแตกไหมผม อันนี้ accept นี้ขอเข้ากิวผมปลดตัวให้หน่อยครับขอขึ้นหน่อยโอ้โหได้ดิเดี๋ยวผมปลดตัวให้นะขอเจอก่อนเลยแล้วกันก่อนปลดตัวขอซัดก่อนเลยแล้วกันมาเดี๋ยวผมปลดตัวนะโอ้โหคิงเขาไวจัดๆทุกคนคิงเอ็นจินมาก่อนจังหวะนี้ผมแล้ว Justice Cat เราให้ผม buff ให้กับฟูบุกิแต่โดนฝังสี่เงาไปผมแล้วก็โซนิกแล้วตีธรรมดาเพราะไม่มีลูกไฟใช้ทุกคนนะต้องหวังให้ติดคีย์ผมแล้วติดคีย์ผมแล้วก็ ปาดจากยุงแดงนะผมแล้วก็ยังมี combo เล่นต่อผมฟรูบุกรีข้างเรียบร้อยโอ้โหแต่ฟรูบุกิเขายังยืนได้อยู่ครับผม แต่จักรพรรดิเด็กเรารัวแขนกลอนละมานมาจังหวะนี้ผมไม่ติดอะไรเลยทุกคนนะซอมบี้แมนลุกขึ้นมาสะบันแขนใส่ ฟูรุบุกิแล้วผมยังยืนได้ต่อผมแล้วฟูรุบุกิเขาตีธรรมดาเพราะมีลูกไฟใช้นะครับผมแล้วก็ฐานฟอร์มซิลเวอร์ปาดไว้ผม ไม่เท่าไหร่ทุกคน เข้าสู่ turn ที่2ครับผมฝังสี่เงาไปก่อนทุกคนนะและยุงแดงไล่ตีครับผมยุงแดงจะเก่งตอน turn ที่2ทุกคนนะ พอมี turn 2นี่ผมบอกเลยว่ายุงแดงโหดมากๆครับผมไล่ตียับยับนะทุกคนนะแล้วก็จักรพรรดิเด็กครับผม stun หนึ่งอลหม่านไหมครับผมแล้วก็จังหวะนี้ไล่ตีครับผม ผมบอกเลยไล่ตีแม่งโคตรแรงอะยุงแดงอะทุกคนนะคารุมะ 7 Day สภาพไหนบอกบิดนะไปแล้วผม3วันไปนะคารุมะ 7 Day ทุกคนนะก็ประมาณนี้ทุกคนนะใครอยากเข้ากิวเราก็สามารถทักมากันได้นะครับผมก็ หรือใครอยากโดนตีออกคลิปก็สามารถทักมากันได้ทุกคนนะก็เดี๋ยวผมจะมาจัดให้แบบเต็มคาราเบลเก็บเวลนะครับผมก็ประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม แล้วก็ส่งผมไป 8,000 subscribe กันด้วยนะทุกคนนะแล้วก็เจอกันเกมใหม่ครับผม Black Clover M นะครับผมไปแล้วชู